ครับกราบสวัสดีครับ พบกับผม ปลากัดมือใหม่กำแพงเพชรนะครับ จะมาแนะนำมือใหม่นะครับที่ ใหม่จริงๆใหม่ แกะกล่องเหมือนผมเลยครับในการ เพาะปลากัด เลี้ยงปลากัดหรือ การเลือกซื้อปลา แต่วันนี้ผมจะเอา เรื่องแรกก่อนนะครับเรื่อง การเลือกซื้อปลา การเลือกซื้อปลานี่มัน ยากอยู่นะครับ เพราะเราไม่รู้อะไรเลย เราเห็นเขาลงรูปปลาสวย หุ่นดี แต่เวลาเราสั่งไปแล้วเราเห็นในรูปเห็นในภาพที่เขาลงนะครับ ในคลิปวิดีโอที่เขาลงรูปปลามา เราเห็นว่ามันสวยเฮ้ยกูอยากได้ว่ะ อะไรอย่างเงี้ยพอเราสั่งไปปุ๊บ ส่วนมากมันจะไม่ตรงปกเลยครับ ส่วนมากมันจะเป็น ตัวเล็ก ไม่เหมือนกับที่ว่า ตอนที่เขาลงตัวใหญ่สวย การเลือกซื้อปลากัดแต่ละ ร้านแต่ละ ที่ มัน เหมือนซื้อหวยครับผมบอกตรงนะ อย่างผมสั่งมาจากในร้าน ในแอป ที่เขามีร้านดัง อะไรก็ไปลงขายผ่านทางเขาเนี่ย แล้วก็ผมก็ไปเลือกดูปลา ได้มาไม่เคยตรงปกเลยครับ สั่งมาจนกล่อง ที่ส่งปลามาจะเต็มบ้านแล้วนะ ไม่มีถูกใจสักตัว มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ตัวเมียพร้อมรัดมีคู่พร้อมผู้เมียพร้อมรัด มาไข่ก็ไม่มี น้อย ที่จะได้ ผมจึงมาแนะนำมือใหม่ที่ว่าอยากจะเลี้ยงปลาหรืออยากจะลองเพาะปลาดู ให้เลือกร้านที่น่าเชื่อถือได้ แต่ที่เขาแนะนำมาว่า ก่อนจะซื้อปลาให้ควรให้ไปศึกษาดูให้ดีก่อนผมอยากจะถามว่าจะไปศึกษาที่ไหนครับการซื้อปลา ศึกษายังไงใครสอน ให้ไปศึกษาครับ ใครเป็นคนสอน การซื้อปลาแต่ละที่แต่ละร้านแต่ละเจ้าเนี่ยใครเป็นคนสอนครับ ผมอยากจะย้อนถามกลับไปว่าให้ไปศึกษาดูให้ดีก่อน ที่จะซื้อ การซื้อปลามันจะต้องไปศึกษาอะไรครับ ผมถามจะไปศึกษาทำไม ในเมื่อคุณลงมาขายคุณลงปลาขายน่ะ คุณส่งปลา ให้มันตรงปกกับที่เขา ซื้อ คุณก็พอแล้วอันไหนไม่มีอันไหน คุณไม่มีที่จะขายเขาคุณอย่าเอามาลง การซื้อปลามองดูปุ๊บในรูปในกล้องที่เขาลงขายมันตัวใหญ่ตัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันตัวไม่ใหญ่นะครับ คนขายน่ะ ต้องบอกกับลูกค้าด้วยว่าปลาจุด 1.2 1.3 1.4 1.5 2.1 2.4 2.5 อะไรคุณก็ต้องบอกเขาไปให้ละเอียดว่าปลาชนิดนี้ ตัวนี้มันจะใหญ่แค่นี้เล็กแค่นี้ ถ้าลูกค้าเขาพอใจจะซื้อเขารู้ขนาดรู้ สีที่เห็น เขาก็ซื้อครับเขาจะไม่เสียใจเลย อันนี้คุณลงมาลงภาพใหญ่ตัวใหญ่ อันนี้ผมหมายถึงร้านนะครับ ร้านที่ขายปลา ลงมาแล้วก็เวลาขายก็มันก็ไม่ใช่อีกส่งมาก็ตัวก็เปียกเดียว แล้วเวลาเราทักกลับไปปุ๊บบอกให้เราไปศึกษาก่อนซื้อ ผมถามหน่อยว่าให้ไปศึกษาที่ไหน คิดแล้วก็ปวดหัวนะครับการซื้อสั่งซื้อปลากัด แต่ฟาร์มที่เขาแน่นอน ฟาร์มที่เขา ขายจริงตรงปก เขามีการประมูลการ ขาย อย่างเงี้ยครับ มันตรงปกแต่ทีนี้เรามือใหม่เราสู้ราคาไม่ได้ คู่หนึ่งก็พันกว่าเงี้ยครับ ตัวหนึ่งก็จะตกเกือบเป็นพันแล้วเงี้ยเราทำอะไรไม่เป็นเลยเราซื้อของแพงมา มันก็เสียมันไม่คุ้มค่าเสี่ยง แต่ผมอยากจะแนะนำมือใหม่เหมือนผมเนี่ยครับที่ว่าอยากจะหัดเพาะเลี้ยงปลานะครับ ควรเลือก ซื้อร้านที่น่าเชื่อถือได้ ว่า มันจะตรงปกไหมอะไรไหมควรจะทักไปถามเขาด้วยว่าปลา ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก กี่นิ้ว นะครับ ใช้ได้มาแล้วก็โอ้โหปวดหัวอย่าไปด่าคนส่งเขานะครับคนส่งเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับ พวกไปรษณีย์แฟลชเคอรี่อะไรที่เขาเอาของมาส่ง ให้เราเนี่ยไปแกะดูเปิดดูปุ๊บมันไม่ตรงปกอย่าไปว่าเขานะครับไปด่าไอ้ร้านส่งนู่น เพราะคน ขนส่งมาที่บ้านเราเนี่ย พนักงานส่งพัสดุเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องกับเราแล้วครับว่า เราสั่งแบบไหนยังไงอย่าไปว่าเขาเลยนะครับ